รู้สึกเสียใจกับทางครอบครัว
ครับ
แล้วก็เสียดายค่ะที่แบบว่าไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ศึกษาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
เพราะว่าตัวหนูเองอะผ่านณจุดนั้นมาก็ยังคิดอยู่ว่าเออโชคดีจังเลยที่เราไม่ได้เป็นแบบเขาอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
คุณนกต้องขอบอกคุณผู้ชมว่าเปลี่ยนไปเยอะมาก
ครับ
นะครับทำเยอะพอสมควรสวยขึ้นได้เลยเปล่าครับเนี่ยทำอีกป่ะครับ
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำแล้วนะฮะ
ทำกี่อย่างทั้งหมดครับ
ก็มีอยู่สองอย่างที่ไม่ทำ ผ่าตัดนมกับแปลงเพศ
อ่า
อ๋อ
ที่เหลือเรียบร้อยแล้วของคุณทำอะไรคุณทำมากี่อย่างแล้ว
ผมเพิ่งเดี๋ยวจะไปฉีดเลยร่องใต้นมครับเพราะว่าเหงื่อออก
อ่าถ้าล่องใต้นมเขาเนี่ยเหงื่อไหลคุณหมอสามารถฉีดโบท็อกซ์ได้
ครับ เออมีไหมครับ
ระงับเหงื่อ
พอได้พอได้
มันแฉะมากเลยครับหมอเวลานั่งอะครับ
ได้
อ่า
มันฉีดได้ครับ
ก็ฉีดโบท็อกซ์ระงับได้
แพงไหมครับ
ราคามันพูด <laughs> แล้วแต่สถานที่
แล้วแต่ที่แล้วแต่
อ๋อ
แต่ละที่
ที่ต้องขอบอกเรื่องน้องกระแตนิดนึงดีกว่านะครับคุณผู้ชมว่าที่เป็นข่าวเนี่ยคุณหมอเนี่ยเคยเจอด้วยแล้วน้องเคยมาขอคำปรึกษาด้วยเหรอ
ครับ
เคย
ยังไงฮะ
ผมไปพอดีไปรื้อประวัติดูบอกว่ามาเมื่อปี51เมื่อสัก4 ปีที่แล้ว
ครับ
แต่เขาปรึกษาเรื่องอื่น
ครับ
เรื่องใบหน้า
ครับ
นะฮะพอไปดูเรื่อง ความสวยงามเกี่ยวกับใบหน้าผม
ครับ
ฮะ
ไม่มีประวัติเกี่ยวกับเรื่องการที่มาฉีดฟิลเลอร์ที่สะโพกอะไร
ครับ
นะฮะ
แล้วยังไงฮะแล้วเขา
ก็ผมไปดูแล้วก็เลยไม่มีประวัติเกี่ยวกับการฉีดตัวนี้
ครับ
อืม
แต่ที่เขาไปฉีดฟิลเลอร์เนี่ยเข้าใจว่าคาดว่าอาจจะเป็นต้องถ้าเป็นผู้หญิงนะเกิดสุดตัวบั้นท้ายเนี่ยอาจจะไม่กระดกอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
แล้วก็ต้องมีการฉีดให้มันอึมขึ้นมาให้มันกระดกขึ้นมา
ครับ แต่ตอนนั้นตกลงเขาใช้บริการคุณหมอไหมฮะ
ไม่ได้ทำเขาหายไปเลยคือปรึกษาเฉยๆแล้วก็
ไม่ได้ใช้ เขาบอกว่าอะไรฮะ อ่าอาจจะคิดว่าแพงไป
หายไปเลย
อืม
ก็อาจจะเป็นได้
หมอนี่แพงหรือเปล่าเนี่ยหมอแพงไหม
หมอแพงป่ะครับ
แพงไหมเหรอ เขาว่าแพงนะแต่ผมไม่รู้
อ่า
โอ้ ลดให้ผมเลยดิหมอเผื่อผมทำ <laughs> ได้ไหมได้ไหมฮะ
แต่ว่ามีน้องๆหลายคนเนี่ยนะ
ได้
เออ
ต้องยอมรับเลยว่าเห็นทางออก กับคนที่คิดราคาถูกหมอเถื่อนอย่างนี้ดีกว่า
ครับ อ่า
มาถึงปุ๊บก็เลยฉีดกันเลยผมเห็นหลายๆคนทีมงาน
อืม
ผมในช่างลงชนะก็ยังพูดเลยนะคุณหมอพกไปฉีดกันที่บ้านผมตกใจมาก
โอ้โห
คือเอาไปฉีดคือซื้อเถื่อนแล้วก็ฉีดเองที่บ้านอย่างช่างหน้าผมตกใจมาก
คือผมงี้ผมสรุปให้ฟังเดี๋ยวเรื่อง
อืม
ปัญหาของฟิลเลอร์ในเวลาเนี้ยมันอยู่ที่เทคนิค
ครับ ครับ
ปัญหาที่เขามาหาผมเยอะๆทุกวันเนี่ย
ครับ
คือเทคนิคการฉีด
ครับ
อืม
ไม่ว่าจะฉีดตรงไหนอย่างเช่นฉีดจมูกมาเนี่ยก็คือฉีดจนเยอะจนกระทั่งผิดรูป
ครับ
คือฟิลเลอร์เนี่ยมันเป็นของเหลว
ครับ
อ่า
นะฮะมันไม่สามารถจะ ปั้นแต่งให้สวยงามได้อย่างที่เขาพูด
อืม ครับ ครับ
คนฉีดจะบอกว่าสลายได้
อืม
ปรับรูปร่างได้ไม่จริง
ครับ
ไฮยาที่เขาว่าเนี่ยนะ6 เดือนสลายอะไรเงี้ยจริงๆ3 ปีก็ยังไม่สลายปรับรูปร่างได้ก็ไม่จริง
เดี๋ยวรู้สึกว่าเช้านี้เราจะมีรูปด้วยใช่ไหมฮะเรามีรูปอะไรบ้างนะคุณหมอเดี๋ยวเราให้
ครับนี่ ก็ผมเอาตัวอย่างรูปที่ฉีดแล้วมีปัญหา
อ่ะ
เกี่ยวกับสะโพกเนี่ยมาให้ดู
ฟิลเลอร์หรือเปล่าฮ
ฟิลเลอร์เหมือนกั
ครับ
ะนี่จะประมาณนี้
น นะ
นี่คือบั้นท้ายของคุณนกใช่ไหมครับ อันพูดเล่นโทษที
เดี๋ยวเดี๋ย
อันนี้ตัวอย่างเฉยๆตัวอย่างเฉยๆคุณผู้ชมนี่มันโอ้โหหมอคืออะไรหมออธิบายซิเป็นยังไง
ว นั่นอะไรอ่ะ บ๊วยอะฮะ
อันนี้คือไปฉีดสะโพกมา
โอ้
คือกรณีที่ฉีดเนี่ยฮะส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยคือปัญหามันจะอยู่ที่บริเวณที่ฉีดมันจะผิดรูปผิดร่างซึ่งอาจจะไม่เกิดในทันทีทันใดอย่างที่กรณีคุณ
อ๋อ
อืม
กระแต
ครับ
ครับ
แต่ว่ามันจะเกิดกันในระยะยาวเช่นหลายเดือนเป็นปีไปแล้วเนี่ยร่างกายจะสร้างพังผืดขึ้น
ครับ
ครับ
เพราะสารพวกนี้มันอาจจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยมันต่อต้านกัน
อ๋อ
ทำให้เกิดการบวมปูดผิดรูปผิดร่างขึ้นมานะฮะแล้วก็เห็นว่าสีก็เปลี่ยนไป
ครับ
อืม
แล้วก็มีก้อนแทนที่มันสวยนะมันก็โยนู่นโยนี่อันนี้มีหลายภาพเห็นว่ามัน
เดี๋ยวมีภาพอีกไหม
ไม่มีเยอะแยะเลยมันไม่สวยอย่างที่เราคิด
อ่า
ครับ
ครับ
มันจะโยไปโยมาอันนี้กรณีที่ว่ามันเป็นเฉพาะที่
โอ้ดูสินี่
โอ้ยนี่
ฮะมันจะย้วย
เป็นก้อนๆเลยอ่ะ
ฮะฉีดแล้วก็จะย้วยนี่คือเทคนิคทั้งนั้นเลยเนี่ย
เออ
โอ้โหใสใสกว่าหน้าผมอีกอะ
เออ
มันเทคนิคที่ไม่ดีมันฉีดแล้วมันก็คือ
เออ
เออ
ฉีดเยอะเกินไป
ครับ
แล้วก็ฉีดตื้นเกินไปนะฮะ
นะครับ
มันก็จะมีผลต่อผิวหนังทำให้เปลี่ยนสีไปได้นะฮะ
นะครับเอาละครับยังไงผมกับแจ็คก็พูดตรงว่าขอให้มีปาฏิหาริย์มีจริงนะครับ
ครับ อือฮึ
อยากให้น้องกระแตเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตปกติได้เหมือนเดิมนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทางครอบครัวน้องกระแตด้วยนะครับเช้านี้เราได้รับข้อมูลมากมายจากอีกหลายมุมมองด้วยกันกับเรื่องราวที่คนพูดถึงกันเยอะมากหลายวันที่ผ่านมานะแต่เหมือนกับเมาส์กันไปแต่ยังไม่มีข้อมูลอย่างแท้จริงนะครับยังไงฝากไว้นิดหนึ่งอะไรก็ตามที่ขึ้นชื่อว่าเถื่อน
ครับ ครับผม ครับ อ่า อืม
เนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันย่อมมีเรื่องของภัยที่ต้องตามมานะครับดังนั้น
ใช่ครับ
อย่าเลยดีกว่าอย่าไปเสี่ยงอย่ากับชีวิตตัวเองนะครับ
ใช่ อย่าง iPhone 5อย่างเงี้ยครับก็ต้องของแท้ครับผม
ทำไมครับ
ห้าเน่าไหมฮะ
ไม่น่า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 นะครับเช้านี้ต้องขอขอบพระคุณแหมเล่นใหญ่นะ
อ๋อโอเคครับ ครับผม
ขอบคุณคุณหมอสมศักดิ์และคุณดกวันริสาที่แวะมาร่วมรายการด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
คุณหมอนี่ต้องขอบอกว่าเชี่ยวชาญอีกคราวที่แล้วมาพูดถึงเรื่องอวัยวะเพศชาย
เหรอฮะ
แล้วบอกว่าหลายๆคนที่ต่างจังหวัดฉีดน้ำมันมะกอกเข้าไปเดี๋ยวฉีดผิดก็เลยเน่าใช่ไหม
โอ้โห
ต้องแต่ถ้าเกิดคุณหมอฉีดเนี่ยจะถูกวิธี
จริงเหรอครับ
คุณไม่มีปัญหาอยู่แล้วเรื่องอวัยวะเพศไม่ใช่เหรอ
โอ้หนักเลยครับผม <laughs> ตอนนี้นี่
ออกทีวีเขาอย่าไม่ต้องพูดหมดก็ได้จ้ะ
โอเคโอเคได้ได้ครับผม
เดี๋ยวเบื้องหลังเดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ8:14
ครับ
น.พักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับน้าโย่ง
ครับ
นะน้าพวงน้านงกันดีกว่า
สามน้าครับ
ขอประกาศรักษาเพลงฉ่อยจนวันตายคุณผู้ชมพร้อมฟังกันสดๆกับเพลงอะไรนะ
ครับ ฉ่อยไล่น้องน้ำครับผมทั้งสามน้าครับผม
ขอมอบให้กับเมืองไทยนะคุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลยนะครับ
ครับผม
คนหน้าตาดี เช้าดูวู้ดดี้
เอาละครับคุณผู้ชมกลับมาในช่วงนี้แล้วนะครับ8:16 น.ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับน้าโย่งน้าพวงน้านง
ครับ
กันในช่วงนี้ได้ข่าวว่าทั้งสามน้าเนี่ยขอสำแดงเพลงฉ่อยให้พวกเราได้ฟังกันก่อนนะครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นไม่รอช้าครับผมเชิญ
เพราะฉะนั้นยังไงดี
สดับรับฟังนะครับเพลงฉ่อยไล่น้องน้ำจากสามน้าได้เลยครับผม
จะร้องถึง น้องน้ำว่ากันไปตามความเป็นไป
เป็นไปว่าเป็นไป
ว่าเป็น
น้ำมาอย่าไปกลัวมัน ถ้าหากน้ำมาอย่าไปกลัวมัน เราต้องช่วยป้องกันน้ำนั้นกันเข้าไว้
เออ
เขาว่าน้ำมาเป็นมิตร เขาว่าน้ำมาเป็นมิตรนะ ท่านคิดว่าน้ำเป็นมิตรไหม
ถ้ามาเป็นมิตรเราไม่ต้องกลัวมาทีไรมิดหัวสะทุกทีไป
โอ้ยเมื่อปีที่แล้วฉันคิดมาก น้ำท่วมปากเลยเชื่อไหม
เฮ้ย
เมื่อปีที่แล้วน้ำท่วมทำให้เรารู้คำว่าเอาอยู่ให้รีบย้าย
รีบย้ายรีบย้ายแต่ถ้าหากว่าน้ำท่วมโลกสมน้ำหน้านกมันจะไปอยู่กันที่ไหน
อ๋อเรื่องเกาะอยู่ไม่ยุ่งมันก็เกาะที่พุงของน้านงไง
เอ้า ทำไมน้านงลอยน้ำหมายความ
เฮ้ยยังไม่ตาย
พอกันแค่นี้ขอเชิญคุณวูดดี้เข้ามาได้
เอชา เอชา ชา ชาชาหน่อยแม่
ว่ากันไป
โอ้นะเราได้มีโอกาสติดตามผลงานของทั้งสามนะฮะในโครงการของคุณพระช่วยหลายโครงการด้วยกันนะล่าสุดเองคุณผู้ชมถือว่าเป็นงานใหญ่นะที่จะเกิดขึ้นรู้สึกว่าจะเป็นปีที่ 3นะน่าจะเป็นปีที่ 3 แล้วนะครับ
ใช่ครับผม
ถ้าจำไม่ผิด
คุณพระช่วยสำแดง
ครับคุณผู้ช่วยสำแดงปีที่ 3ใช่ไหมครับนะ
ครับผมปีที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าผมจำได้แม่นว่าปีนี้ล่าสุด
ปีนี้ล่าสุดเลย
ปีนี้ล่าสุดเลย
ปีนี้ล่าสุดเลยนะ
แล้วถ้าปีแรกอะ
ปีแรกเนี่ย
ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งเดี๋ยว ปีนี้ก็สนุกกว่าเดิม
สนุก
สนุกแน่นอน
คุณพระสามฤดูฮะ
ครับผมชื่อว่าคุณพระสามฤดูต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าแสดงวันที่ 19 ถึง 21 ตุลาคมที่โรงละครอักษดาคิงพาวเวอร์ซอยรางน้ำนั่นเอง
5 รอบครับ5 รอบ
5 รอบเองเหรอฮะ
คุณวูดดี้คุณแจ๊คครับที่มาวันนี้ที่นายกมาบอกวันนี้มาออกสื่อวันนี้ก็มาบอกว่าอย่าไปบอกคนเยอะเดี๋ยวเขาจะรู้กันเยอะเพราะว่าบัตรใกล้หมดแล้วเดี๋ยวมันบัตรไม่พอขายช่วยกันปิดข่าวไว้อันนี้เราจะปิดแค่ 2-3 คน 4-5 คนมันไม่อยู่แน่เราต้องบอกให้คนเยอะๆช่วยกันปิดถึงจะปิดอยู่
ต้องบอกคุณผู้ชมหลายล้านคนที่ดูอยู่ทั่วประเทศ
ช่วยกันปิดข่าว
ปิดให้มิดเลยอย่าบอกว่าไปหาซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ไม่บอก
ห้ามบอกนะห้ามบอก
บัตรไม่พอขาย
อย่าบอกว่าแสดงวันที่ 19 ถึง 21 ห้ามบอก
ไม่บอกไม่บอก
ละคร
อักษราคิงพาวเวอร์อย่าบอก
แต่ว่าห้ามบอกห้ามบอก
นะครับ
แล้วก็จองบัตรได้ที่ไทยทิ ไทยทิเก็ตเมเจอร์
ไม่จอดซื้อเลยดีกว่าไหมครับ
ซื้อเลย
อย่าบอกว่าซื้อ
เอางี้ถ้าใครซื้อบัตรแล้วเนี่ยสามารถนำบัตรไปแล้วเข้าดูได้ฟรีเลย
นี่เป็นโปรโมชั่น
แล้ว
เป็นคอนเซ็ปต์ที่ดีมาก
ใช่ครับ
งานนี้พิเศษครับคุณวูดดี้ใครที่ไม่ไปดู เราเปิดโอกาสให้ท่านซื้อบัตรได้ด้วย
แต่ว่าบัตร
ขายให้ทุกคน
บัตรของเราไม่ได้ขายสุ่มสี่สุ่มห้านะ บัตรเราไม่ได้ขายสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ขายให้ทุกคนทั่วไป เราจะขายให้เฉพาะคนที่ซื้อเท่านั้น
ใช่ ถ้าคุณไม่ซื้อเราก็ไม่ขาย
ไม่ขายครับใครไม่ซื้อเราไม่ขาย
ไม่ขายตรงเด็ด
ไปต้องพูดที่อื่นด้วย พูดตรงนี้งงอ่ะ
แขกรับเชิญมีใครบ้างครับนะ
แขกรับเชิญของเรานะก็มีก้องสหรัฐแล้วก็
เอกราช
เอกราชดอนเมือง
สุวรรณภูมิ โอ้ยเขาย้ายแล้ว
ย้ายแล้ว
เอกราชสุวรรณภูมิ
เฮ้ยแต่ว่าสุวรรณภูมิสนามบินสุวรรณภูมินี่ตอนนี้จะมีสนามบินที่ใหญ่กว่าแล้วนะ
เฮ้ยจริงเหรอย่อง
เอาจริง
เดี๋ยวมุกนี้
ไปเจอที่ไหนมาไปเห็นที่ไหน
มุกพี่เด๋อมุกพี่เด๋อ
ว่าไงว่าไง
ต่อ
มุกพี่เด๋อ มุกพี่เด๋อเขาเล่นงี้
มันเหมือนแจ็คจะเล่นแล้วหรือเปล่า
เล่นป่ะเล่นยัง
นั่นไง
เอาใหม่แล้วไม่เป็นไร
แจ็คมันชอบมาก
ผมชอบอ่ะผมชอบอ่ะ
คุณผู้ชมบางคนอาจยังไม่ได้เคยได้ยินมุกพี่เด๋อ
เดี๋ยวสุวรรณภูมิมันมีสนามบินที่ใหญ่กว่ายังไง
พี่เด๋อเขาจะบอกเงี้ยผมเจอแล้วป้ายตรงอะไรตรงไหนวะ
อะไรสุวรรณภูมิ
ป้ายตรงอ่อนนุชตรงไอ้ สวนหลวงร.9เขาเขียนบอกว่าสุวรรณภูมิชิดซ้าย แสดงว่าใหญ่กว่าสุวรรณภูมิ ผมชอบพี่เด๋อมาก
แต่วันนั้นฮามากเลย
ฮามาก ฮามาก
วันนี้ได้ยินเสียงรถใน RCA เลยเหรอครับ
บอกแล้วว่าอย่าไป
เก็บเลยเก็บเดี๋ยวผมขอถามก่อนคำนี้มันเด็ดมากครับทำไมว่าน้าสามคนเนี่ยจะร้องฉ่อยไปจนวันตายเพราะอะไรฮะ
อนุรักษ์
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
ยังไงก็น้าพวงนี่ต้องร้องจนวันตายอยู่แล้วเพราะว่าเขาคิดว่าร้องอีกไม่กี่วันก็สบายแล้ว
แล้วพูดจะไปแล้วล่ะครับผม
อย่าไปพูดนี่พูดทำไมยิ่งอ่อนๆแอดๆอยู่เนี่ย
เดี๋ยวพักก่อนแป๊บหนึ่งต้องขอบอกคุณผู้ชมเบรกเรื่องก่อนนะฮะเมื่อวานนี้
ครับ
หลายๆคนคงจะได้มีโอกาสติดตามชมเรื่องราวของคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่งเข้ามาสมัครผู้ร่วมแคมเปญ New You กับ Pro Slim และ Choco Shape แล้วนะฮะวันนี้วูดดี้มีอีกหนึ่งตัวอย่างที่ส่งเข้ามาร่วมแคมเปญกับเราอยากจะเล่าให้ฟังนะครับเป็นเรื่องของคุณสิริวัลแซ่ถั่วนะฮะหรือว่าคุณหมวยอยากให้ทุกท่านฟัง เธอบอกว่าตั้งแต่โตมาจนถึงตอนนี้เนี่ยหมวยเป็นคนอ้วนมาตลอดเลย นะฮะเหมือนมีปมอยู่ในใจ เดินไปไหนมาไหนเนี่ยดูภาพนะฮะคนก็ล้ออึดอัดมากอายมากเวลาที่เดินออกจากบ้านเนี่ยไม่เคยมีความมั่นใจเลยสักครั้ง
ต้องวิ่งออกต้องวิ่งออก
ซึ่งนะสามนาครับ
เขาให้ฟัง
สามนาครับ ต้องคุณหมวยยังบอกอีกนะครับว่าคือเพื่อนคุณหมวยบอกว่าเคยมีคนหนึ่งเขาพูดกับคุณหมวยว่า
เพื่อนใช่ไหม
ใช่เพื่อนคุณหมวยบอกว่าหมวยถ้าแกผอมนะแกคงสวยนะแต่ฉันว่าเนี่ยทั้งชาตินี้ชาติหน้าแกคงไม่มีวันสวยหรอกต่อให้เทวดาช่วยแกแกก็ไม่สวยอีหมวย พูดอย่างนี้เลย
ตอนนั้นคุณอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ป่าเขาส่งมาในกระดาษ
นี่แล้วพอหลังจากที่คุณดาวเนี่ยเธอมาเป็นแขกรับเชิญของเราใช่ไหมอีกวันหนึ่งนะครับวันนั้นที่คุณหมวยก็ดูรายการเราอยู่พอดี
ครับ
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้คุณหมวยเนี่ยอยากที่จะกลับมาสุขภาพดีครับทุกท่านดูดีและก็มั่นใจอีกครั้งนะครับ
ทำไงเนี่ย
เอาต้องร่วมแคมเปญกับเรานะฮะวูดดี้เอามาให้ดูในวันนี้เอามาให้ฟังเนี่ยนะต้องขอบอกว่านี่เป็นแค่หนึ่งในเรื่องราวที่เราหยิบยกมาเล่าเท่านั้นซึ่งจริงๆแล้วยังมีเรื่องราวอีกเพียบ
ครับ
วันพรุ่งนี้ต้องคอยติดตามกันต่อนะครับเพราะว่าเราจะเอาเรื่องราวของคุณผู้ชมทางบ้านนี่แหละครับส่งเข้ามาร่วมที่ส่งเข้ามาร่วมแคมเปญกับเราเนี่ยมาแชร์ให้ฟังเหมือนเดิมคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะเข้าร่วมแคมเปญกับเรานะครับยังสามารถส่งคลิปหรือว่าภาพถ่ายของคุณพร้อมบอกเล่าเรื่องราวและแรงบันดาลใจว่าทำไมถึงอยากหุ่นดีและสุขภาพดีเข้ามาที่รายการเราดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บนี้ละกัน woodytalk.com รีบๆส่งกันเข้ามานะครับเพราะว่าเราอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดีกันทั่วหน้าและมั่นใจในรูปร่างมากขึ้นอย่าลืมนะครับ ดื่มก่อนดีนะเอาไม่ได้เหรอครับไม่มี
เอาเมื่อกี้
ลงแล้ว
เกือบ
ดื่มมาคุณหมดแล้วพักกันแป๊บหนึ่งครับคุณผู้ชมครับพักกันแป๊บหนึ่งครับ
เสื้อผ้าเนี่ยเป็นของมีค่าของออม ดีไซน์วัสดุ pattern ออกมาเป็นยังไง
AJ DVD Home Theater ปูนอินซี
เช้าวันนี้เราต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านนะกับหลากหลายประเด็นมากในเช้าวันนี้แน่นอนครับทุกท่านครับนี่นะให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะน้องลูกทุ่งนะฮะ ลูกของคุณยุ้ยญาติเยอะนะฮะและคุณเล็กชูชาติเปิดตัวอย่างเป็นทางการในรายการเราในเช้าวันนี้น่ารักจริงๆ
ครับ
นะครับขอบคุณนายแพทย์สมศักดิ์และคุณนกวรรณิสาที่แวะมาร่วมรายการกับเราด้วยนะฮะอย่าลืมติดตามนะคุณพระช่วยสำแดงสด3ฤดูของน้าโย่งนะพวงนะนงนะครับคุณผู้ชมที่โรงละครอักษรา 19-21 ตุลาคมนี้สำรองบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับแล้วก็มีใครอีกไหมเอ่ยที่เราขาดมาครบถ้วนแล้วอ้าวคุณผู้ชมแน่นอนขอบคุณที่เปิดมาดูเราด้วยนะครับพรุ่งนี้พบกับคุณหนุ่มอรรถพรนะฮะและคุณฝ้ายภรรยานะที่จะมาอัปเดตนะครับให้เราฟังว่าอาการเหินลูกจนออกนอกหน้าเป็นยังไงนะฮะ
พรุ่งนี้นะฮะต้องติดตามชมได้ในเวลา 7:30 นครับทางโมเดิร์นไนน์ช่อง 9ของเราครับผม
วันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ